การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดงเพราะเธอชอบสวมหมวกคลุมสีแดงที่ได้รับมาจากคุณยายของเธอ วันหนึ่งคุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดงให้เอาขนม และน้ำผลไม้ไปให้คุณยายหน่อยสิวันนี้คุณยายไม่ค่อยสบาย และได้บอกหนูน้อยหมวกแดงให้ระมัดระวังอย่าออกนอกเส้นทางเด็ดขาด และอย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้า ระหว่างทางที่หนูน้อยหมวกแดงเดินผ่านป่าอันเงียบสงบจู่ๆก็มีหมาป่าตัวใหญ่เดินเข้ามาหา และถามหนูน้อยหมวกแดงว่าจะไปไหน หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างซื่อๆว่าจะไปเยี่ยมคุณยายพอดีคุณยายไม่สบาย แล้วถามต่ออีกว่าบ้านของคุณยายอยู่ตรงไหน หนูน้อยหมวกแดงชี้ไปข้างหน้าแล้วตอบไปว่าอยู่หลังต้นสนใหญ่โน่นหมาป่าแกล้งทำเป็นใจดีบอกให้หนูน้อยหมวกแดงแวะชมดอกไม้สวยๆทางเดินข้างหน้าหมาป่าเจ้าเล่ห์รีบวิ่งไปที่บ้านของคุณยายทันทีหมาป่ามาถึงหน้าบ้านคุณยายเคาะประตูแล้วแสร้งทำเสียงของหนูน้อยหมวกแดง คุณยายหลงเชื่อจึงเปิดประตูหมาป่าก็กระโจนจับคุณยายไปขังที่ตู้เสื้อผ้า จากนั้นก็สวมชุดนอนของคุณยายแล้วขึ้นไปนอนรออยู่บนเตียง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงเดินมาถึงบ้านคุณยายแล้วเคาะประตูเบาๆแล้วเรียกคุณยายหมาป่าดัดเสียงเป็นคุณยายบอกให้หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าไปเมื่อหนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าไปสังเกตเห็นว่าคุณยายดูแปลกไป จึงได้ถามออกไปว่า โอ้คุณยายคะทำไมคุณยายถึงมีแขนที่ใหญ่จังเลยคะ เอาไว้กอดหนูให้แน่นๆไงล่ะจ้าหมาป่าตอบ แล้วทำไมคุณยายถึงมีหูที่ใหญ่จังเลยคะ เอาไว้ฟังหนูไงล่ะจ๊ะ แต่ทำไม คุณยายถึงมีปากที่ใหญ่และเขี้ยวที่แหลมคมจังเลยคะ เอาไว้กินหนูไงล่ะหมาป่ากระโจนเข้าใส่หนูน้อยหมวกแดงแล้วจับเธอไว้เพื่อจะกิน โชคดีที่นายพรานคนหนึ่งตัดไม้อยู่ใกล้ๆกระท่อมได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากหนูน้อยหมวกแดงจึงรีบวิ่งไปดูที่กระท่อม เห็นหมาป่ากำลังจับหนูน้อยหมวกแดงอยู่จึงใช้ขวานไล่ฟันหมาป่า หมาป่ากลัวนายพรานจึงรีบวิ่งออกไปจากกระท่อม นายพรานไปช่วยคุณยายที่โดนขังในตู้เสื้อผ้าแล้วหนูน้อยหมวกแดงกับคุณยายจึงกอดกัน หนูน้อยหมวกแดงและคุณยายขอบคุณนายพรานที่ช่วยเหลือให้ปลอดภัย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหนูน้อยหมวกแดงก็ไม่หลงเชื่อคนแปลกหน้าอีกเลย